คิงสเตลล่า กรุ๊ป ฉลองครบรอบ 60 ปี ประกาศความสำเร็จบุกตลาดไทยเทศ สู่ความก้าวหน้าระดับ World Class พร้อมโชว์นิยามใหม่ Empower Better Living for All King Stella Group จำกัด หรือ KSG ฉลองความสำเร็จครบรอบ 60 ปีอย่างยิ่งใหญ่ในงาน King's Stella Group 60 Anniversary and Transforming to the Future กับความมุ่งมั่นที่จะพัฒนาธุรกิจให้ก้าวหน้าสู่ระดับ World Class ประกาศความสำเร็จในตลาดทั้งไทยและต่างประเทศ พร้อมโชว์ vision ผู้บริหารรุ่นใหม่ Gen 3 ชูนิยามใหม่ Empower Better Living for All ส่งต่อชีวิตที่ดีกว่า สร้างสรรค์คุณค่าเพื่อทุกคน
แบรนด์ King Stella นะครับก็เติบโตมาในประเทศไทยเนี่ยเป็นเวลา 60 ปีแล้วตั้งแต่ปี 2516 นะครับเราก็เป็นกิจการตั้งแต่กิจการเล็กๆครับห้องแถวนะครับเราพัฒนามาเรื่อยๆ โดยใช้ innovation ใช้ความตั้งใจในการผลิตนะครับโดยเฉพาะยิ่งๆเรามี passion ในการทำสินค้าทุกชิ้น นะครับเน้นเรื่องของความเป็น innovation แล้วก็ ประสิทธิภาพสูงนะครับแล้วก็เข้าถึงง่ายแต่ปลอดภัยนะครับแล้วก็ปลอดภัยต่อผู้บริโภคปลอดภัยต่อสิ่งแวดล้อมนะครับ เราก็ทำการตลาดมาเรื่อยๆนะครับจนกระทั่งปีนี้ปีที่ 60 เนี่ยเป้าหมายของปีนี้เราคือประมาณ 1,000 ล้านนะครับแล้วก็ในอีก 5 ปีข้างหน้าเนี่ยเรามี แผนที่จะขยายไปถึง 2,000 ล้าน โดยการทำตลาดไปสู่ต่างประเทศนะครับ การจัดเลี้ยงก็มี แขกผู้มีเกียรตินะครับ เป็นลูกค้า ผู้มีอุปการะคุณจากเราของเรานะครับ เกือบ 300 ชีวิตนะครับที่มาจากทั่วประเทศนะครับ แล้วก็มาจากต่างประเทศก็มีลูกค้านะครับที่เป็นลูกค้าที่เหนียวแน่นกับเรานะครับ เป็น ลูกค้าที่ พันธมิตรกับเราเป็น partner เราที่ซื้อขายกันมาอย่างยาวนาน แล้วก็มีอัตราการเติบโตทุกปีครับ เป็นลูกค้าที่น่ารัก แล้วก็ให้ความร่วมมือดีมาก นะครับ ก็เราก็จัดเต็มครับจัดเต็มเต็มที่เลยครับ เต็ม steam เต็มคาราเบลนะครับ ในงานก็มีนะครับทั้งดนตรีนะครับ มีกิจกรรมข้างนอก ที่เราจะโชว์ถึงสินค้าแทบจะทุกกลุ่มนะครับที่เราเอามาโชว์ในวันนี้นะครับ แล้วก็เดี๋ยวตอนท้ายของงานนี้เราก็จะมีโชว์ถึงตัว NPD หรือว่า New Product นะครับที่ เราจะโชว์ถึงศักยภาพของเรานะครับที่เราสามารถทำอะไรได้นะครับ แล้วก็เราทำได้ดีนะครับ ในอดีตที่ผ่านมาเนี่ยเราสั่งสมประสบการณ์มาเยอะครับ เรามีทั้ง ห้องแลบนะครับเราเรียกว่า Research Center ของเราเองนะครับเราทำมาตั้งแต่ปี 2538 แล้วนะครับเพราะฉะนั้น ประสบการณ์ เกือบ 20 กว่าปีกับ 30 ปีเนี่ยก็ ทำให้เรามีความเชี่ยวชาญในสินค้าที่เราทำพอสมควรนะครับแล้วก็พร้อมที่จะออกสินค้าใหม่ที่จะตอบโจทย์ชาวบ้านที่จะแก้ปัญหานะครับ pain point ของผู้บริโภคแทบจะทุกชนิดนะครับก็ยังไงฝากไว้ด้วยครับ ปีนี้เรามี plan ที่จะออกสินค้าใหม่นะครับ ตาม plan เนี่ย ประมาณ 60 ตัวนะครับแต่จริงๆแล้วเนี่ยเรามีอยู่ใน banking ของเราเนี่ยที่เราทำแล้วเราเก็บไว้ รอที่จะเมื่อตลาดพร้อมแล้วเราก็จะออกตลาดมาอีกนะครับแต่ปีนี้ plan ละ 60 ตัวแน่นอนครับจะเป็นทั้งมีทั้งกลุ่ม Air Care นะครับเป็นกลุ่ม Pet Care นะครับแล้วก็ Home Care นะครับแล้วก็เป็น Car Care ด้วย นะครับ คิงเซล่าเนี่ยนะครับเป็น เรามีประสบการณ์มาตั้งแต่ปี 2503 2513 ครับที่ตอนนั้นเป็นปีที่ SARS นะครับ ไข้หวัด SARS ระบาดนะครับเราก็เริ่ม ทำการวิจัยและพัฒนาตัวเจลล้างมือฆ่าเชื้อมาตั้งแต่ตอนนั้นนะเพราะฉะนั้นในปี 2519 ที่โควิดเริ่มระบาดเนี่ยครับคิงเซล่าก็เป็นรายแรกๆที่ตอบสนองต่อตลาดแล้วก็ feed สินค้าเจลล้างมือเนี่ยเข้าสู่ตลาดได้อย่างรวดเร็วนะครับแล้วก็ทำให้เราเนี่ยมี Market Share ในเจลล้างมือเนี่ยเป็นอันดับต้นๆของประเทศนะครับแล้วเราก็ไม่ขายอย่างเดียวครับเรา CSR เรา ทำขายไปเราบริจาคไปนะครับในพื้นที่ที่เขาขาดแคลนนะครับใน สถานอนามัยบางที่ที่เขาห่างไกลนะครับหรือตามโรงพยาบาลที่เขาไม่เพียงพอนะครับเราก็ทำไปขายไปครับบริจาคไปส่วนหนึ่งนะครับก็ พยายามเต็มที่ครับเพื่อให้ทุกคนปลอดภัย นะครับก็ส่วนในส่วนของ PM 2.5 เป็นปัญหาของระดับประเทศนะครับเราก็กำลังวิจัยพัฒนาสินค้าอยู่เหมือนกันว่าทำไงที่จะลดตัว PM ที่อยู่ในบ้านลงไปได้นะครับอยู่ในระหว่างการพัฒนาครับแผนก R&D เราไม่ได้นิ่งนอนใจครับแล้วก็ กำลังพัฒนาตัวนี้อยู่ครับ